จจำนงที่ชัดเจนของคนรุ่นใหม่เขาบอกว่างี้ครับ เขาบอกว่าคุณเบญจาบอกว่าพวกเราเปลี่ยนอดีตไม่ได้ครับ แต่พวกเรา ร่วมกันเปลี่ยนอนาคตได้ นะครับขอสงวน ความ ในมาตราสามเอาไว้ นะครับ ซึ่งมาตราสามนี้เนี่ย ก็อธิบายง่ายๆว่ามันเป็น มาตราที่บัญญัติข้อยกเว้นเอาไว้ว่าพระราชบัญญัติ เสริมสร้างสังคมสันติสุขด้วยการนิรโทษกรรมฉบับนี้เนี่ย จะไม่ นิรโทษกรรม คดีไหนบ้างนะครับ ซึ่ง ผมเองในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยเนี่ย ได้ขอสงวนนะครับและขออนุญาตชี้แจงกับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับในการพิจารณาแก้ไขเปลี่ยนแปลงมาตราสามดังนี้นะครับขออนุญาตอ่านนะครับ มาตราสาม ภายใต้บังคับมาตราหก พระราชบัญญัตินี้ มิให้มีผลนิรโทษกรรมแก่การกระทำความผิดฐานทุจริตหรือประพฤติมิชอบ การกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง เฉพาะกรณีที่ผู้กระทำความผิดไม่ยอมรับมาตรการป้องกันการกระทำความผิดซ้ำ ตามที่คณะกรรมการสร้างเสริมสังคมสันติสุขกำหนด การกระทำความผิดที่ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหรือได้รับอันตรายสาหัส และการกระทำความผิด ต่อส่วนตัวหรือที่เป็นการกระทำที่ต้องรับผิดต่อบุคคลใด ที่ ไม่ใช่ไม่ใช่หน่วยงานของรัฐ เป็นการเฉพาะรายหรือเฉพาะกลุ่ม นะครับซึ่ง เนื้อหาที่ ผมได้สงวนไว้เนี่ย ก็จะมีความแตกต่าง นะครับจาก ความเห็นของกรรมาธิการ เสียงข้างมาก ที่มีนัยสำคัญมีเพียงประเด็นเดียวนะครับก็คือว่า ขอให้กำหนดข้อยกเว้นไม่นิรโทษกรรม นะครับในคดีผู้กระทำความผิดในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเฉพาะ คนที่ไม่ยอมรับ มาตรการป้องกันการการกระทำผิดซ้ำ ที่จะให้อำนาจนะครับแก่คณะกรรมการสร้างเสริมสังคมสันติสุขเนี่ยกำหนด นะครับ ถ้าพูดง่ายๆนะครับ ก็คือ ผมเสนอให้พรบฉบับนี้เนี่ย นิรโทษกรรม คดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างมีเงื่อนไข นะครับ เหตุผล ที่ผมเสนอแบบนี้ เนื่องจากว่า ผมเองนะครับ ที่ผ่านมาได้มีความพยายามไปพูดคุย กับ หลายคนหลายฝ่าย ที่มีความเห็นแตกต่างกัน กับ เยาวชนคนรุ่นใหม่กับกลุ่มบุคคลที่ถูกที่ออกมาแสดงออกทางการเมืองและก็ถูกดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับหลายครั้ง แล้วก็ จำนวนมาก มีความเข้าอกเข้าใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ไม่ปฏิเสธซะทีเดียวที่จะมีการ ปรองดองกัน สร้างเสริมสังคมสันติสุขกัน นะครับให้อภัยต่อกันด้วยการนิรโทษคดีหนึ่งหนึ่งสอง เพียงแต่ว่า ประเด็นร่วมสำคัญมากๆที่ ผมเองได้รับรู้ก็คือว่า เขากังวล ว่าเมื่อมีการนิรโทษกรรมผู้กระทำผิดหรือผู้ที่ถูกกล่าวหา ว่ากระทำผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วนั้นเนี่ย เมื่อออกมาแล้ว นะครับ จะกลับมาแสดงออกทางการเมืองในสิ่งที่หลายๆฝ่าย ไม่เห็นด้วยหลายๆฝ่ายไม่พึงประสงค์อีกหรือไม่ นะครับ นั่นจึงเป็นที่มาของการริเริ่มที่จะเสนอให้มีการ นิรโทษกรรมคดีหนึ่งหนึ่งสองแบบ มีเงื่อนไข นะครับซึ่งผมเอง เชื่อมั่นนะครับว่า มาตรการแบบนี้ เป็นมาตรการที่พยายามที่สุด ที่จะหาจุดตรงกลาง ที่เข้าใจทุกฝ่าย เข้าใจ ฝ่ายที่มีความกังวล นะครับ แล้วก็เข้าใจฝ่ายที่ ถูกดำเนินคดี นะครับ เพื่อที่จะทำให้การนิรโทษกรรมตามพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ย สามารถบรรลุเป้าหมาย สูงสุดที่บอกว่า จะ สร้างเสริมสังคมสันติสุข ได้อย่างแท้จริง นะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆแล้วก็ในทาง กลับกัน ผม และหลายๆคนก็เชื่อ ว่าถ้าการนิรโทษกรรมในครั้งนี้ ไป ให้ความ สนใจนะครับและก็ขีดเส้น นิรโทษกรรม ความขัดแย้ง ข้อหา ต่างๆที่เกิดขึ้นกับ กลุ่มการเมืองที่เคยขัดแย้งกันในอดีต แต่ กีดกัน การดำเนินคดีทางการเมืองที่มีนัยสำคัญที่สุด ในปัจจุบันและก็อาจจะในอนาคตออกไป จะทำให้ กฎหมายฉบับนี้ไม่สามารถบรรลุ สิ่งที่บอกว่าเราจะ สร้างเสริมสังคมสันติสุขได้ กลับแต่อาจจะกลับกลายเป็นการบ่มบาดแผล และความขัดแย้ง ในสังคมไทย ในปัจจุบันเอาไว้ ให้บาดลึกมากยิ่งขึ้น และอาจจะ กดดัน ให้เกิดเหตุการณ์ความขัดแย้ง ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในสังคมไทยในอนาคตได้ นี่คือ ประเด็นสำคัญ นะครับ ท่านประธานครับเราต้องยอมรับว่า ใน ประมาณช่วงห้าปีที่ผ่านมาการดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้น กลับมีเกิดขึ้นอีกครั้งในอัตราสูงอย่างมีนัยสำคัญ และเกิดความผิดปกติในกระบวนการยุติธรรมจำนวนมาก นะครับ เหตุการณ์เหล่านี้ ความขัดแย้งทางการเมืองเหล่านี้ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเกิดขึ้นหลังจากที่ มีกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ออกมา แสดงออกทางการเมืองนะครับขอเวลาอีกสักครู่หนึ่งนะครับท่านประธานครับ จนนำมาสู่การดำเนินคดีอย่างที่เราทราบ แต่ผมอยากจะย้ำนะครับว่าถ้าเรา พยายามทำความเข้าใจ การแสดงออกทางการเมืองของเยาวชนคนรุ่นใหม่เหล่านี้นะครับ จนถูกดำเนินคดี ตามมาตราหนึ่งสองและคดีอื่นๆนั้นเนี่ย เป็นเพียง ปลายเหตุนะครับเป็นเพียงผลสะท้อน ถึงความไม่พอใจของพวกเขา ต่อสิ่งที่คนรุ่นเก่าต่อสิ่งที่คน ที่เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ นะครับได้สร้างไว้ให้กับการเมืองไทยและส่งมอบเป็นมรดกให้กับพวกเขา ดังนั้นทางออก ที่หลายฝ่ายบอกว่าอยากจะให้เกิดการยุติการแสดงออกทางการเมืองที่ น่ากังวลไม่สบายใจ และก็ไม่อยากเห็นการดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งสองจนกลายเป็นความขัดแย้งทางการเมืองอีกในอนาคต ทางออก ต่อเรื่องนี้เป็นภาระของพวกเราทุกคนนะครับ ที่จะช่วยทำให้ การเมืองไทยภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ย เข้ารูปเข้ารอยอย่างที่มันควรจะเป็น ไม่ใช่ไปหาทางออกด้วยการลงทัณฑ์ต่อคนรุ่นใหม่ที่รับเอามรดกบาปจากพวกเรา ไป และพวกเขารู้สึกต่อมันและแสดงออกมานะครับ สุดท้ายครับท่านประธานครับ เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ ผมอยากจะขออนุญาตพูดถึงคุณเบญจาปันครับ ที่เป็นหนึ่งที่ถูกดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสองด้วยเป็นนักศึกษา ที่ ขึ้นมาพูดบนบัลลังก์ตรงนี้นะครับ ในฐานะคนที่หนึ่งในคณะ ที่เสนอกฎหมายร่างกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับประชาชนและถูกพวกเราตีตกไป นะครับ คุณเบญจาปันได้พูดประโยคหนึ่งที่เรียบง่ายมากครับ แล้วก็แสดงออกถึง เจตจำนงที่ชัดเจนของคนรุ่นใหม่เขาบอกว่างี้ครับ เขาบอกว่าคุณเบญจาบอกว่าพวกเราเปลี่ยนอดีตไม่ได้ครับ แต่พวกเรา ร่วมกันเปลี่ยนอนาคตได้ นะครับ ดังนั้น ผมก็ขอเชิญชวนนะครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่าน วันนี้ เรา ร่วมกันเปลี่ยนอนาคตได้ ร่วมกันสร้างเสริมสังคมสันติสุขตามชื่อของ พระราชบัญญัตินี้ได้ นะครับ ด้วยการ ทำให้สังคมไทยเป็นสังคมที่น่าอยู่ สังคมไทยสามารถอยู่ร่วมกันได้แม้จะมีความเห็นแตกต่างกันอย่างสันติ นะครับ จึงเสนอให้พิจารณานะครับ นิรโทษกรรม คดีมาตราหนึ่งสองอย่างมีเงื่อนไข หรืออย่างน้อยนะครับ ก็เห็นด้วยกับการสงวนให้พิจารณานิรโทษกรรมคดีหนึ่งหนึ่งสองให้แก่เยาวชนต่ำกว่าสิบแปดปี นะครับ ก็ขอให้สภาผู้แทนราษฎรของพี่น้องประชาชนทุกคน นะครับ วันนี้พิจารณาอย่างใช้มโนธรรมสำนึก และความกล้าหาญความรู้สึกผิดชอบชั่วดีความปรารถนาในความสันติสุขร่วมกันอย่างแท้จริงขอบคุณมากครับ
วันนี้ ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ